สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเนี่ยก็กำลังจะเดินธุดงค์ออกจากวัดคุ้งตะเภา
ต้องนะครับ
โดยมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับ หนึ่งสองสาม
จะมีพระสงฆ์ทั้งหมด14รูปนะฮะ แล้วก็รวมถึงหลวงตาบุญชื่นในก็15รูป แล้วข้างล่างนี่จะบอกว่า ไลฟ์สดอยู่ครับมาเลยมาเลย
เอาครับ
จับ GPS มาวัดคุ้งตะเภาเลยวัดคุ้งตะเภา
หลวงพ่อกำลังเริ่มจะออกนะครับก็
เดี๋ยว
อยู่กันตามบันไดออกไปหน้าวัดเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวมาโทรมาเลยเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดอยู่แป๊บนึง
เอาครับ
หน้านั่งตัวตรงๆ
เอาครับ
พระจอบออกไปเดี๋ยวท่านจะย่างไว้จ้ะ ไอ้แยกบ้านนู้นแหละแยกบ้านนู้น
และขณะนี้เนี่ยท่านก็กำลังจะเดินลงจากศาลาแล้วนะฮะ
หลวงตากำลังลงไปแล้วนะครับก็ด้านล่างนะครับเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับผมเว้นระยะห่างนะครับ
7:38 น. นะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าท่านเดิน ช้านิดนึงนะฮะ
ไปได้พี่เลยนะพี่ ออกแล้ว
ผู้หญิงกันผู้หญิงนะผู้หญิงสาวสนกันผู้หญิง
เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับสวมหน้ากากกันทุกคนนะครับกำลังลงบันไดแล้วนะครับ
กันผู้หญิงออกมาเนี่ยผู้หญิงออกมาผู้หญิงออกมาเลยออกมาเลยออก เลยออกเลยออกเลย
ของหลวงตาแตะแล้วก็วางได้เลยนะครับ
หลวงผู้หญิงจะชนหลวงปู่อยู่แล้วนะไม่มีใครดูเลย
วางกับพื้นได้เลยวางได้เลยนะครับเดี๋ยวลูกศิษย์จะเก็บนะครับ ตาเริ่มลงบันไดแล้วนะครับ
นี่ก็นะฮะขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะฮะฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆนะมาอำนวยความสะดวกให้หลวงปู่ แถวเดียวพี่แถวเดียวแถวเดียวนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ทางฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ออกข้ามไปอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งเดียวครับฝั่งเดียว แม่อย่าก้มไปโดนท่านนะอยู่ ไม่เป็นไร มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเอาหลบแล้วครับหลบแล้วครับเอานั่งเลยนั่งเลยเอาไปนั่งลุกหลบเลยเร็วไม่นั่งหลบ ไม่นั่งหลบ ไม่นั่งหลบ เอาแม่นั่งเลยขอเบียดกันหน่อยเอาขอเบียดกัน 7:39 น.ถ้าวันนี้นี่ต้องบอกว่า ออกเดินธุดงค์ช้าไปกว่านะครับทุกวันนิดนึงเนื่องจากว่า ด้านบนเนี่ยนะฮะมี คณะศรัทธานะฮะ รวมถึงพระภิกษุสงฆ์ในจำนวนหลายหลายรูปนะครับ มาสนทนาธรรม ผู้หญิง แม่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย2 แถว3 แถวกันเลยตั้งแต่ในวัดนะฮะสวัสดีพี่ โอ้โหแล้วนี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมนะฮะเดินไปนะครับฝั่งตรงข้ามของวัดนี่ต้องบอกว่าเต็มเลยนะฮะ กระเป๋าไว้ออกข้างหลังเลยฮะเอากระเป๋าไว้ข้างหลังครับเดี๋ยวไปโดนท่านเป็นอาบัติเพราะข้างในมีตังค์
ปัจจัยไม่ต้องนะครับปัจจัยไม่ต้องก้มหน้านะครับลงเองได้ ยกนะครับยกขึ้นลงเลยครับ
ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ยังคงติดตามชมอยู่นะฮะแล้วก็ขอบคุณที่สวมใส่หน้ากากอนามัยกันเป็นอย่างดีนะฮะ
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นยกขึ้น
แม่ต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะฮะโอ้โหให้ความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนากันเยอะมากนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในวัดคุ้งตะเภาฮะ
นะครับปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับนะครับ
อย่าปัจจัยถวายนะครับอย่าปัจจัยถวาย แม่นี่ท่านก็กำลังจะเดินนะฮะออกจากศาลาแล้วก็ผ่านพระอุโบสถ แม่จะสังเกตเห็นว่าด้าน ข้างพระอุโบสถเนี่ยไปจนถึงทางออกซุ้มประตูวัดเนี่ย โอ้ประชาชนเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะมารอด้วยความศรัทธากราบไหว้หลวงตาบุญชื่น
นะไม่ว่าจะเป็นในอุโบสถ
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยนะฮะ แม่ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ
นะครับหลวงพ่อจะเดินออกสาย11นะครับเดินออกสาย11ไปถึงแยกปากขนุนนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปสายน้ำพีคือ 117นะครับ
โอ้ไม่ทันละหนู ออกเลยออกเลยเร็ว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 
ไปที่ตำบลน้ำพีแล้วเลี้ยวขวานะครับไปสู่อำเภอทองแสนขัน นะครับเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปสู่อำเภอทองแสนขัน จากทองแสนขันนะครับก็เลี้ยวขวาไปสู่อำเภอชาติการ นะครับ แต่วันนี้ก็คงจะไม่เกินอาจจะยังไม่เกินตำบลน้ำพี นะครับ
สาธุครับพ่อหลบเลยหลบทางเขา อ้าวยกได้ยกเลยครับยกได้ยกสองมือเลยครับยกประเคนของสองมือเลยครับ ยกนมด้วยฮะนมใครอ่ะ <coughs> ยกสองมือฮะยกของสองมือเลยแม่
ครับก็จะเป็นหน้าเป็นลมยกขึ้น
กระเป๋าไหมครับเอายกน้ำยกน้ำมา
ยกน้ำถวาย
น้ำใครน้ำใคร
น้ำ
ไม่ต้องก้มหน้าครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกขึ้นเลยครับยกสูงครับยก
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ตาได้นะครับตาตกตาได้
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านชมครับ ก็มีเจ้าที่นะฮะฝ่ายปกครองนะครับ
นะครับเดี๋ยว
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยวันนี้ก็สมาคมกู้ภัยหมอนไม้ นะครับกู้ภัยสมาคมกู้ภัยวัดหมอนไม้นะฮะแหมผมก็พูดผิดไปหน่อยนะฮะก็มาอำนวยความสะดวกกันตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้ววันนี้เนี่ยนายกสมาคมก็มาด้วยคณะกรรมการเนี่ยโอ้โหของหน่วยกู้ภัยเนี่ยมากันหมดเลยจริงชนแล้วพี่เอาไปชนพระอีก <laughs> จะชนพระ
วางเดี๋ยวจะ
เราก็ห่วงนะฮะมาเกิกมาสักครู่นี้
ว่าท่านจะสะดุด
กลัวท่านจะสะดุด
หลวงตาครับ
ซ้าย
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนั่นนะครับ เตรียมนะครับเตรียมเลย
เตรียมไปเลยนะครับ
ปัจจัยเราไม่ใส่นะครับอย่าปัจจัยใส่นะครับ
ยกเอาวางไปเลยครับ ครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับ ไม่ต้องก้มตัวนะครับ
ตั้งตัวตรงครับไม่ต้องก้มไม่ต้องงอนะครับยกเอาไว้ครับเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะ
ครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะที่เรายังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะ
กระเป๋าตังค์
เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดแม่เดี๋ยวสะดุด
กระเป๋าตังค์แล้วก็เป็นพวกปัจจัยไม่รับนะครับ ยกให้หลวงปู่เลยลูกยกให้หลวงปู่เลยครับยกหลวงปู่เลยครับ
แม่ต้องบอกว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้ใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
วันนี้นะครับเดี๋ยว
นะครับเชิญออกห่างสัก 3 เมตรเลย
ตาจะเดินออกนะครับสาย11นะครับไปถึงแยกปากขนุน
มา ต้องบอกว่าหลายท่านหลายคนเนี่ยนะฮะที่มารอด้วยความศรัทธานะครับแต่ ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะ
เก็บภาพไปเป็นที่ระลึกพยายามเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหามุมกันให้เหมาะเจาะ
นี่นะฮะ มาสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะเป็นแบบอย่างที่ดีโควิดระลอก3นี่ไม่ต้องกลัวอุตรดิตถ์จะมาไม่ถึงแน่นอนนะฮะ มา ต้องบอกว่าขอชื่นชมกันจริงๆนะฮะพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นี่สวมใส่หน้ากากแล้วลูกศิษย์นี่ก็ใส่ทุกคนนะนี่ตาจันก็ใส่ นะฮะพี่ตั้มพี่สุริยาเนี่ยใส่กันหมด
ก้มครับยกขึ้นหน่อยยก
นะฮะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยกันหมดทุกคนเหมือนกัน
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับมองหน้าหลวงตาได้
ถ่ายเฉียงๆแม่ซูมไปถ่ายเลยเร็วเร็วเดินแล้วเขาเดินแล้วมา สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ถวายครับแม่ยกของถวาย
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะปิดปากค่ะ หน้ากากอนามัยมีไหมหน้ากากอนามัยมีไหมไปถอยหลังไปก่อนเลยไม่มี
จะให้ท่านเหยียบพี่ยกเลย
หน้ากากอนามัยไม่มีได้ยังไง
ยกเลย
นะฮะไม่ได้นะครับหน้ากากอนามัยนี่บอกไม่มีเนี่ยคนอื่นเขาใส่กันหมดเนี่ยหันไปมองคนอื่นเขาหรือเปล่า แม่เดี๋ยวจะเอาเชื้อมาติดชาวบ้านเขาอีกนะฮะ เอาเชื้อมาติดคนอื่นไม่ว่าเอาเชื้อมาติดหลวงตาบุญชื่นนะฮะไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่พอให้นะครับ
ต้องมีความเข้มงวดกันสักนิดนึง
หลวงพ่อมุ่งเผยแผ่ธรรมะอย่างเดียว ครับ
ยกไว้รอเลยนะครับ
ยกเลยครับยกเลยครับมองหน้าได้ครับ
ยกน้ำประเคนหลวงตาเลยนะครับ
แม่ก็มีพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาด วัดคุ้งตะเภาท่านก็เดินมาส่งนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปส่งกันถึงซุ้มประตูหน้าวัดเลย
ครับยกน้ำไม่ต้องก้มมากครับ
ยกประเคนสองมือเลยครับยกประเคนสองมือผ้าออกมาไกลๆ ถ้าจะให้ท่านเหยียบหรือว่าจะนั่งเองพี่ถ้าให้ท่านเหยียบพี่ถอยหลังลงไปแล้วยกน้ำเลยครับพี่
ยกเลยครับยก
ยกน้ำเลยครับนั่นแหละครับถูกต้องครับผม
น้ำยกเสมือนอกเลยครับ
ถอยหลังไปหน่อยจะให้ท่านเหยียบถอยหลังไป
เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับนี่หน้ากากอนามัยทำไมไม่ใส่กันมา
พวงมาลัยก็ไปไหว้พระในโบสถ์ได้นะครับโมทนาได้นะครับ
3 4 35เลยนะ ได้ หมายเลข1แล้ว
ถ่ายข้างๆเนี่ยผมยังถ่ายข้างๆเลย
นะผู้หญิงถ่ายข้างๆนะครับ
แล้วหลวงพ่อจะ
ถ่ายข้างๆข้างๆ
11นะครับล่องไปจนถึงแยกปากขนุนนะครับ ล่องไปแยกปากขนุนเสร็จก็จะเลี้ยวซ้ายไปบ้านน้ำ
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่มาแม่จะมายืนขวางหน้ากันอีก บอกให้ใส่หน้ากากอนามัยกันมานะฮะก็ไม่รู้เป็นไงอึดอัดหรือเปล่า
ผู้หญิงหลบด้านหลังครับมองหน้าตาได้ครับมองหน้าได้ครับ
ก็เน้นย้ำนะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะแหมเมื่อวานนี้ทำลายที่จังหวัดแพร่ก็ไม่สวยงามวันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ต้องไม่มีแบบนั้นนะฮะ ก็ในนามฮะสื่อมวลชนนะฮะหลายๆสำนักหลายๆแขนงเนี่ยก็ให้ประชาสัมพันธ์กันนิดนึง นะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไม่มีข้อแม้ นะครับลูกศิษย์ก็ใส่เหมือนกันนะฮะดูเป็นตัวอย่างด้วย หลายคนบอกโอ้โหทำไมพูดไม่เพราะเลย ป๋าหน้ากากอนามัยมีไหม ไม่ได้เอามาอ้าว <laughs> นะนี่ก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันอีกแล้ว ใส่มีไหมหน้ากากอนามัย ภาพออกไปก็ไม่สวยเอ้า
ไปนะครับพี่น้อง
ก็ตามภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ขวางทางหลวงตานะครับถอยหน่อยถอยหน่อยนะครับยกน้ำจับน้ำถวายนะครับ
ถ่ายตะแคงพี่เอียงๆอย่ามาขวางทางท่านเลยถ่ายเอียงๆอย่างผมเนี่ยพี่ไปยืนขวางท่าน ครับผมเนี่ยยืนตะแคงตะแคงพี่ แม่มายืนกันอยู่นะฮะริมถนนกันเลย หลายคนหลายท่านนะฮะแหม่รักใคร่ห่วงใยหลวงตานะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย นะครับไม่รู้ว่ารักแบบไหนไม่รู้ว่าศรัทธาแบบไหนกัน ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไปใส่หน้ากากมา ไปเร็ว อ้าวชวนแล้วไปเลยไปเลยป๋าไปเลย
เลาะเส้นแล้วหลวงตาเลาะเส้นนี่เลยหลวงตาเลาะเส้นขาวที่เดินแบบไหนเนี่ยครับ
กล้องปิดท้ายนะกล้อง
แน่เงามาหาผมซะแล้ว
เงามา
ลองหนีก่อน
ไอ้ยังหนีไปเงาหลวงพ่อหนีไปดูหลังไปเก็บน้ำข้างหลังเก็บน้ำข้างหลังเก็บน้ำข้างหลัง
ยกเลยนะครับขวดน้ำยกเลยครับยกเสมออก
นี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะวัดคุ้งตะเภาท่านก็มาเดินด้วย นะครับ และนี่ก็เป็นจิตอาสานะฮะมาช่วยกันนะฮะขนของต่างๆที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายหลวงตา เดี๋ยวก็ขนใส่รถเข็นแล้วก็ไปขึ้นรถกระบะนะฮะแล้วก็รถตู้ อีกหลายๆคันนะครับมีการคัดแยกกันระหว่างขนมนมเนยนะฮะ น้ำดื่มต่างๆ เรามีการคัดแยกนะครับเพื่อง่ายต่อการนำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะ
ครับยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำเสมอออกเลยยกน้ำเสมอออกเลย ยกน้ำยก
อะไรนะครับเลี้ยวซ้ายไปคนหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปนาที
น้ำยกเลยยกน้ำเลยนะครับ
สำหรับเส้นทางนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะตรงไปนะฮะ จนถึงสี่แยกป่าขนุนแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนน117นะฮะ ขณะนี้เนี่ยเราอยู่ถนนหลวงหมายเลข11นะฮะหรือว่าถนนหลวงหมายเลข11เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายบริเวณสี่แยกไฟแดงป่าขนุนนะฮะมุ่งหน้าสู่ถนนหลวงหมายเลข117เข้าสู่อำเภอน้ำพีนะฮะ ใครที่อยู่ในเส้นทางนะครับก็ให้ ตรวจดูว่าจะไปนั่งรอกราบไหว้ขอพรกันบริเวณจุดไหนได้นะฮะ
ยกนะครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย ยกน้ำมายกน้ำมา
ผู้หญิงผู้หญิง
ก้มหน้าครับ
เฉียงได้ลูกถ่ายเฉียงเงี้ย
ก้มหน้าครับก้มหน้า
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าตาได้
ผู้หญิงอย่าขวางสิ
จอหลังเลยนะเก๋ดูจอด้วยปิดไว้แล้วปิดแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ ประชาชนนะฮะมารอกราบไหว้ขอพรกันแต่เช้านะครับ นะฮะ
เดินแล้วเดินแล้วรอแค่ฝั่งอยู่เลยนะ ผ่านสิ สายน้ำพีสายน้ำพีต้องผ่าน
น้ำเลยพี่น้ำเลยน้ำเลย อยู่ในไหนอยู่ในกันเดียว ยกเลยครับยกน้ำจับยกเลยจับเลยครับ ยกเลยครับยกเลย ยกเลยครับยกวางนะครับวางครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับ
เส้นทางธุดงค์วันนี้
นะครับ
ใช้ถนนหลวงหมายเลข 11
เก็บไปบูชาเลยครับดอกไม้ไหว้พระได้ครับมาเช้าสาวรีพระเจ้าตากก็ได้
และเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนน
น้ำวางไว้เลยนะครับ
117บริเวณสี่แยกไฟแดงป่าขนุน มุ่งหน้าอำเภอน้ำพี
ยกเลยครับยกเลย
บ้านน้ำพี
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 จับไว้ครับถ้าหนักก็จับไว้ก็ได้ครับ
บ้านน้ำพีแล้วไปออกท่าตะการไอออกทองแสนขัน
เอาทองแสนขัน ทองแสนขันอำเภอทองแสนขัน
ไปออกอำเภอทองแสนขัน
ครับ
จะผ่านน้ำแล้วครับ ปัจจัยไม่ได้ครับปัจจัยไม่ได้นะครับปัจจัยไม่รับนะครับ ปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับนะครับ ยกไปเลยครับยกไปเลย
เอา ครับครับ ใช่
ยกน้ำครับยก ไม่ต้องก้มนะครับยกนั่นนะครับนะครับนั่นนะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับ มองหน้าหลวงตาได้ ยกเลยครับยกเลยครับยกเลยครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับกระเป๋าตังค์ห้ามนะครับกระเป๋าตังค์
ก็
ใจไม่รับนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะ เราจะใช้เส้นทางนะครับถนน11นะฮะขณะนี้เราอยู่บริเวณถนน หลวงหมายเลข11แล้วเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายบริเวณสี่แยกไฟแดงป่าขนุนนะครับเข้าสู่ถนน117นะครับเข้าไปในเขตบ้านน้ำพีมุ่งหน้าสู่อำเภอทองแสนขันนะฮะ
ปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับนะครับ ยกครับน้ำยกขึ้นเลยครับยกน้ำยกน้ำยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย
แม่และนี่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็มาคอยอำนวยความสะดวก เมื่อคืนนี้ก็ประกาศกันจนดึกดื่นนะฮะวันนี้เช้าก็แต่เช้านี่มาเดินพูดตามท้องถนนเองนะฮะเพราะบางคนเนี่ยด้วยความศรัทธานะฮะเลื่อมใสศรัทธาเห็นพระสงฆ์พระธุดงค์ก็จะนำปัจจัยมาถวายก็ต้องมีการบอกกันก่อนนะฮะว่าวันนี้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านไม่รับปัจจัยแล้วลูกศิษย์ก็ไม่รับเช่นกันนะไม่ต้องมาฝากกับลูกศิษย์หลายคนก็มาฝากกับผม
ยกก็ได้ครับได้
ก็ไม่ได้แล้วก็ฝากกับลูกศิษย์คนอื่นๆนะฮะไม่ได้นะฮะ คนไหนที่รับเงินสดเนี่ยคนนั้นไม่ใช่ลูกศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท่านอยากจะซื้อช้างซื้อม้ามาถวายได้เลยนะฮะแต่ผมก็คงไม่ยกไป นะฮะเอาของเบาๆก็พอไม่มีอะไรนะฮะไม่จำเป็นฮะก็มานั่งกราบไหว้ขอพร บางคนบอกเอ๊ะต้องมีผ้าด้วยไม่จำเป็นนะฮะไม่ได้มีการบัญญัติไว้ว่าจะต้องมีผ้ามาปูให้เหยียบ แต่อยากจะมาปูให้เหยียบเพื่อเป็นสิริมงคลก็มีความยินดีนะฮะแล้วก็ดี
ต้องก้มหน้าครับต้องก้มหน้า
เอาในวัดนะครับกำลัง วัด กำลังถึงร้านบ้านผู้ช่วยวัดอยู่
หลายคนหลายท่านก็นะฮะศรัทธา นะครับนำน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆมา
เดิน
ของเนี่ยที่ท่านนำมาถวายท่านเนี่ยนะฮะท่านไม่ได้เอาไปไหน
จากที่
ท่านก็บริจาคเป็นทานทั้งหมดนะฮะ
จากพี่ไปเลี้ยวขวาไปดู ยกเลยครับยกเลยยกเลย
ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบท่านนะยกมือพนมเฉยไหว้เฉย
ยกมือประนมนะครับยกมือประนมเฉยๆนะครับยกมือประนมเฉย
สองมือเลยฮะนี่ประเคนของพระสองมือ นะครับ ใส่หน้ากากอนามัยมาด้วยโอ้โหเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆ
ๆครับวางเลยครับ
กล้อง
ไม่ต้องกราบนะครับยกมือประนมเฉยๆนะครับถือน้ำไว้ถือน้ำไว้ยกไว้นะครับ
เยี่ยมมายังเยี่ยมมายัง ทราบใส่ของละ โอ้ตังมันมีเบอร์มีเบอร์ไหมต้าด้วยละ เดี๋ยวกล้องก็เต็มมันอ่ะ
ครับเดี๋ยวมีคนมาเก็บครับ สาธุยกมือพนมเฉยๆก็ได้ไม่ต้องก้มนะครับมองหน้าหลวงตาได้ครับมองหน้าหลวงตาได้ ครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกมือพนมเฉยๆไม่ต้องกราบนะครับยกมือพนมเฉยๆก็ได้นะครับยกมือพนมเฉยๆก็ได้ ใกล้ๆเลยก็ได้ครับน้ำยกไว้ครับยกไว้ยกไว้ยกไว้นะครับเนี่ยนะครับ ระวังโทรศัพท์จะเหยียบนะครับ
ผู้ใหญ่มีตรงไหนมีน้ำแข็งบ้างไหม
มีครับ อย่างนี้แยกขนมมี
ผมแยกมีนะซ้ายมือหรือขวา
ขวามือครับ ใจหลวงตาไม่รับนะครับ ครับผม ไปน้ำพีครับไปน้ำพี ครับผมครับ
ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อประชาสัมพันธ์กันด้วยวันนี้เราจะใช้ ถนนหมายเลข11นะฮะ เป็นเส้นทางในการเดินธุดงค์ ของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันถนนหมายเลข11มุ่งหน้าแยกป่าขนุน และเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายนะฮะบริเวณแยกป่าขนุน
ยกของยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยนะครับ ไม่ต้องก้มหน้านะครับยกพนมมือเฉยก็มองหน้าหลวงตาได้ครับ
เลี้ยวซ้ายแยกป่าขนุนนะมุ่งหน้าบ้านน้ำพีเข้าสู่ถน
มองหน้าหลวงตาได้นะครับมองหน้าหลวงตาได้มองได้มองได้
นหลวงหมายเลข 117 นะ
ไม่ต้องก้มหน้านะครับมองหน้าหลวงตาได้นะครับลำน้ำก็วางเลยครับผมหลวงตาก็วางเลยครับวางเลย ปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่รับ กระเป๋าตังค์ไม่ตกให้นะครับยกน้ำยกเลย
จับของจับน้ำจับน้ำ จับน้ำ จับน้ำ
นะครับก้มไม่ต้องก้มหน้าครับมองหน้านะครับมองหน้าได้ไม่ต้องก้มหน้าก้มตานะครับ
สวมแล้วสวมแล้วสวมแล้ว